สวัสดีครับ
โอ้โห ไม่ไหวเลย
อะไร
เราหายไปแล้วตึงจัดเลย ไปเล่นกับโต
เป็นหัวหนึ่ง
เดี๋ยว
สวัสดี
เดี๋ยวเล่นไปก่อนแป๊บนึงขอนอนก่อนครึ่งครึ่งชั่วโมงไม่ไหววะ
ขอนอนก็มา
เดี๋ยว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 
เออดาวตกว่ะ
เดี๋ยวจอง
มีมีคนดาวตก
เดี๋ยวจองคิวไป
โอเคโอเค เอาเพื่อนมาแล้วไปคู่มันไปแบ่งนะ ไหวเปล่า
ไหวพี่ไหว
เหลืออยู่แล้วค่ะ
ไหวอยู่พี่ไหว
เมื่อเช้าเหลืออยู่ร้อยสามสิบ
ทำไมขึ้นแรงไวจังวะ
ทำไมขึ้นแรงไวจังวะ
ที่มันสามพันกว่า
ที่มันสามพันกว่า
ออกไปกินข้าวแป๊บเดียว
ออกไปกินข้าวแป๊บเดียว
แดงอะ
แดงอะ
โหดอะเออ
โหดอะเออ
ต้องขึ้นวันนี้
ต้องขึ้นวันนี้
ไปกับหนึ่งดาวโคตรตึงอะ
ไปกับหนึ่งดาวโคตรตึงอะ
ตึงเปี้ยเลย
ตึงเปี้ยเลย